สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าขาวันนี้นะคะโปรเด็ดวันนี้คุณลูกค้าขาสั่งซื้อนะคะผ้าไหมรุ่นนี้คุณลูกค้าขาเป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องใส่ดีใส่ง่ายใส่สบาย คุณลูกค้าก็สามารถสั่งซื้อนะคะ ไปตัดผ้าถุงตัดกระโปรงได้เลยวันนี้ราคาผืนละ หนึ่งพัน บาทมีสีชมพูบานเย็นค่ะ สีม่วงจ้ะ สีแดงค่ะ แล้วก็มีสีฟ้าราชินีด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจวันนี้คุณลูกค้าจะได้รับนะคะ คุณลูกค้าคะของขวัญของฝากนะคะ เป็นผ้าถุงคุณลูกค้าคะผ้าถุงแบบป้ายแบบเชือกมัดแบบนี้นะคะ จะมีนะคะมีสีม่วงนะคะ มีสีกรมนะคะ แล้วก็สีส้มนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจนะคะ สามารถเลือกได้เลยคุณลูกค้าคะเลือกผ้าไทยผ้าทอสวยๆคุณลูกค้าคะผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องรุ่นนี้เนาะคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าสามารถเลือกผ้าถุงนะคะ คุณลูกค้าคะผ้าถุงผ้าไทยผ้าฝ้ายคุณลูกค้าคะเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆนะคะ มีสีม่วงค่ะ มีสีกรมจ้ะแล้วก็มีสีส้มด้วยคุณลูกค้าสามารถเลือก